ควนผำ ตอนนครคำผอน
เชียงใหม่ เชียงราย
ฮะแค่พูดชื่อจังหวัดก็ฮากันแล้วเหรออ๋อนี่เราอยู่นครคำผอนไอ้นครคำผวน
ยนนี่คือการปล้น
อ๋อหยุดนี่คือการปล้นเฮ้ยโจรนี่หว่า
มีตำรวจส่งมาให้ไหม
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเฮ้ย
เร็วๆจะพูดไผ่ทมวนกูเฟืองไม่รู้ลำชักช้าเดี๋ยวแทกไส้แตงเลย
เร็วๆจะผวนทำไมวะเนี่ย อ๋อแทงไส้แตกเฮ้ยอย่าทำอะไรผมเลยเฮ้ยอย่าทำอะไรผมลำเฮ้ยเอาไงวะเนี่ยโจรปล้นโจรปล้นช่วยด้วยเฮ้ยไม่ได้ดิรอโจรรอโจร
ไอ้โว้หนาดิกุย
ไก่เปลือบเอ้ยเกือบไปเริ่มติดซะแล้วกูไปหาอะไรกินดีกว่าอ๋อเฮีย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 ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าไรจะกินอะไร
เอาโจ๊กหมู ตกใจอะไรกันวะแค่คนกินโจ๊กหมูโจ๊ก กดลำกด ลืมไปเลย
ตอนทักพาเร
ขวานโตกตายละไม่เคยมาแถวนี้ด้วยลองเรียกเทพารักษ์ดีกว่าเทพารักษ์เทพารักษ์
เวฟ
เทพารักษ์
ข้าชื่อทัก
เอ้าทักไหนล่ะ
ทักพาเลไง
เทพารักษ์
ทำของตกเหรองมให้
แหมเทพารักษ์เดี๋ยวนี้ติดตลกเหลือเกิน
อันนี้
เฮ้ยข้าไม่ได้ทำขวดตก
ก็เนี่ยขวานไง
เอ้าขวานอะไรล่ะ
ขวานน้ำงวด
อ๋อขวดน้ำหวานทุยไม่ใช่โว้ย
ได้งั้นเอาใหม่นี่
ขวดอีกแล้วขวดอะไรข้าบอกว่าขวานไง
ขวดนมหลานขวานนมหลวดไง
โอ้เมื่อไหร่จะเลิกเล่นสักทีท่านเทวรักษ์
ได้งั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่อันนี้
เอาเฮ้ยนั่นลุงสมานนี่ว่า
สงสัยดิว่าทำไมอะลุงโชว์หน่อยนี่ขวดลุงสมานขวานลุงสมวดแฮ่
เอาเฮ้ยลุงก็เอาเขาได้เลยมีขวดตั้งแต่วันไหนวันนี้ก็บอกจะเอาขวานเอาขวานก็เอาแต่ขวดเอาแต่ลุงเอาอะไรมาให้ก็ไม่รู้
โอ้ยแฮปฟันหน่อยดิวะก็ขวานทั้งนั้นแหละที่งมให้ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ขวดอะไรหรอก
ได้ถ้างั้นฉันก็มีขวดมาให้ท่านเหมือนกัน
ขวดอะไรเหรอ เฮ้ย
ตอนหมอปะทะยานมาบม
เจ้าเป็นอะไรตาย
แป๊บนะท่านเฮ้ยเราซ้อมพูดให้ดีๆกันก่อนป่ะจะได้ไม่พูดผิดพูดถูก
ลองดูเพื่อน
ผมสองคนเนี่ยเป็นหมอจากบนดอยเป็นดอยที่เงียบเหงามีหมอกดูแล้วหงอยผมสองคนเป็นหมอที่ดีคนรวยคนไม่รวยคนใส่พริกป่วยหรือทำอะไรป่วยมาผมรักษาให้หมดแต่ชาวบ้านหรือครูโดยเฉพาะครูถ้วยเนี่ยแกชอบอวยพรผมมากแบบคมๆเลยละบางคนเนี่ยแบกไหขึ้นรถฟรีมาหาผมให้รักษาโดยเฉพาะเลยละบางคนก็มาขอเม็ดยาจนวันหนึ่งผมไปโดนรถชนแล้วก็จอดับมารู้สึกอีกทีก็อยู่ที่นี่แหละครับท่านเป็นไงได้ปะวะ
เฮ้ยกูว่าดีแล้วลุยเลยเพื่อน
ผมพร้อมแล้ว
เอาสักทีสิสู้
ผมสองคนเนี่ยเป็นบน เป็นดอยที่เงียบเหงามีหงอกงอกผมเป็นหมอที่ดีรวยคนไม่รวยใส่
อะไรเนี่ย
หรือทำอะไรป่วยมาผมรักษาให้หมดแต่ชาวบ้านหรือคุย
เฮ้ย
ผม
อะไรเนี่ย
ไปมาหาผมแบกไหบางทีก็ไหฟรี
พอ
ช่วยรักษา
ไปพวกมึงอะลงนรกทั้งคู่เลย
ขอโทษครับยานมาบม
ไป ไป
เฮ้ยผมยังไม่ทันพูดเลยเลยครับ เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน